มาแล้วลูกสาว ลูกสาวคนสวย
เป็นอย่างไรบ้าง เข้าไป
หน้าตาแจ่มใสพักผ่อนเต็มที่
พักผ่อนเต็มที่ มาหอดกับหมานเลยว่ะ
มาแล้วมาแล้วโอ
โอ้ยสมกับพุทธาอยู่
้ อาด
มาหอดกับหมานเลย
มาถึงก็หมานเลยวะโธ่คักกันนะ อืม อ่า บ้านหมานหมานหมาน
หอดกับหมานนะครับหอดกับหมาน เดี๋ยวก็ ที่ การงาน ว่า
เมื่อนี้ครับ
ผมมีของไปกัน
อยู่ที่วัดกระทุ่มแบนนะครับพี่น้องมาส่งอ่าอีหลากับอีสานนะครับ ทัวร์กทม วันสุดท้ายนะครับโอ้ยพี่พี่มอนกับหมานบ่
อีหวนกับหมานวะ
ว้าหมานทั้งเอ่ยทั้งน้องนั่นแหละ
แม่ เดี๋ยวเอาตัวมานะพ่อแม่ พ่อแม่แม่
บ่มีโต๊ะบ่มี
มาน้ำบ่ จืน ดูฉันนี่จืนแล้วบอกไปพอ
อ่าพี่มอนกับหมานพี่มอนกับหมาน
สัตว์สัตว์ผู้ว่าได้พ่อมันจืน ก็ต้องมองหันมันเป็นอย่างเลยเนาะ
หามองที่มันบ่จืด
มาแล้วมาแล้ว ตามสกุลครับผมตามสกุล
มันมันครับมันมัน
ตั้งเวลานะครับผมขอเวลาไม่เกินสิบนาทีผมจะลงไหลนะครับเด้อ เพราะว่ายกย่าง
เอา
ย่างนี่ก็ตำลังอยู่ที่เลย ขายขายอยู่หน้าหน้าเวทีเลยลูก
ครับ เดี๋ยวพูดเลยที
ประมาณร้อยกว่าเมตร
บ่หลายบ่ไกลดอกบ่ไกลดอกเพราะการแซ่ยืนยันแล้ว <laughs> ว่าบ่ไกล ไป ชมบรรยากาศขายเสื้อของอีหละ นี่นะครับเสื้อก็มีมาด้วยครับหน้างานมื้อนี้ครับผู้ใดอยากได้ก็เอาเลยครับ ถ้าผู้ใดเฝ้าเอาก้อนก็ได้ครับผู้ใดเฝ้า มานะครับ อีหลาก็เดี๋ยวไป อ่า ส่งอีหลาครับ เออเซ็นพี่หมอนพี่หมอนอีหลาเซ็นเสือให้เพิ่นนะ อ่าเฝ้าซื้อเฝ้าเรียนมาเลยเด้อนี่ เออ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเซ็นหนูขอเป็นด้านหน้าเวทีนะคะเพราะว่าถ้าหยุดอยู่ตรงนี้น้องไปไม่ถึงไหนนะคะ
เออ เออ
เซ็นถ่ายรูป
มีตัวมีตัวเดียวเลยแหละโอเคไป เออหมาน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  มาแล้วครับมาแล้วไปแล้วครับลูกสาว ป๊าด โอ้แจ็คช่องเลยนะ เออ เป็นหนึ่งไปแล้วครับ มีการยางนำมาแล้วครับ แอบแอบแอบ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้าบ่ทนบ่ต้องเฝ้า <laughs> ไปหน้าเวทีหน้าเวที อ่า มาแล้วครับพี่น้องมาถึงอีหลามาถึงหน้างานแล้วนะครับที่วัดท่าเสาครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเอาเสือเอาเสือไปจำหน่ายนะครับตรงหน้า หน้างานนะครับพี่น้อง เอ้ยเตรียมงานไว้แล้วครับพี่น้อง และตอนนี้ก็เป็นพื้นที่หลังเวทีแล้วนะครับเดี๋ยวอ่า เอาไว้เท่านี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเอาเสือครับ มาแล้วบ่ไปทั้งพุ่นมั้ยเสืออยู่ทั้งไปพุ่นมั้ย
บ่มีโต๊ะเลย
บ่มีโต๊ะก็จำเป็นแล้ว มาครับ
โตไม่ขาเนี่ยเดี๋ยวบอจะอันหนึ่ง
อืมเออเนาะ
หนูเศร้าโตเดี๋ยวไม่ขาอันหนึ่งเดี๋ยวบอ
เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาต้องหาวิธี ต้องหาวิธีหาวิธี มื้อนี้มันเป็นอ่างานงานทางวัดเพิ่นจ้างมาแม่นบ่ โอ้คือ เนี่ย เดี๋ยวเขาสิอยู่ฝั่งใดฝั่งพี่หรือฝั่งพุ่นอยู่ฝั่งนี้ก็ได้มั้ง มันจังบ่จื้นหรือไปทางพุ่นบ่
ว่าไปทุนในบ้านบุกต้นไม้ไหม
บอสมันจังบ่ไกลอีหลาอีหลามาเซาเซ็กซื้อนี่ก็เซ็ตนี่เลยไหม
ก็ได้แล้วมันไปหามองเส้นเองแล้ว
ฮะ
ไปหามองเส้นเอง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค นั่นนะครับ เวทีก็มีแสงอย่างเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับอยู่ข้างหลังครับ
เจอกันอีกแล้วนะ
ครับผมสวัสดีครับ
มาวางใจโยมสาธุสาธุมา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 นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะพรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปาลายันติ ร่ำรวยร่ำรวยพระคาถาเงินล้าน
นะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ บุญรักษาเทวาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ อลิสอลิสอลิส
พอปอง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
พ่อ
นะครับ
ประจำวัดท่าเสาเป็นอาทิ
เมื่อกี้เห็นโต๊ะมันอยู่ตรงไหนอันหนึ่งของยื้อเช่าเพิ่นเดี๋ยวบอก
ได้ประทานพรให้ท่านโชคดีโชคดีรวยรวยแน่นแน่น
ตรงลาน เห็นคนวิ่งไปอันหนึ่งนะ
อ๋อไอไออลูมิเนียมนะ
ที่ร้านน้ำปั่นนู่นร้านน้ำปั่นนู่น
อธิษฐานจบระวางจะโยมนะ
มันจะมีโต๊ะสีน้ำเงินอยู่อันหนึ่ง
เอาลอยฟ้า
ยืมเพิ่นเดี๋ยวบอก
อ๋อนั่นน่ะเหรอ
ลอยฟ้าเทวา
ร้านนี้ร้านน้ำปั่น
ต่อบุญต่อแบงค์ต่อบุญต่อแบงค์มาเร็ว
นั่นเนี่ย เดี๋ยวเราไปเบิ้ง
ขอเซาเพิ่น
เออ นี่นะครับบรรยากาศ
โยมไม่ได้ต่อคืนนี้พรุ่งนี้
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อนี้มาครู บ่ปากดอกคันอีหลาอีหลาบ่ได้มาเบิ่งคลิปช่องคอยดอกบ่เห็นดอกเออ สวัสดีฮะ นี่ครับ บรรยากาศสวัสดีครับแอดโตลูนะครับ
ทองหน้าที่การงานที่ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่อยู่ไม่มีบ้าน
เดี๋ยวไปเบิ้งป้าไม่อ่อยไปถามเบิ้งเสือปะไปถามเบิ้งอะไร <coughs> เสือ
อ่าเป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของทาวน์เฮาส์เป็นเจ้าของคอนโด
ร้านไหนนี่บ่อ๋ออันนี้นะบ่
อ่าขอให้พ้นหนี้พ้นสินหมดหนี้หมดสินโดยเร็วพลัน
โต๊ะเพิ่นยืมเพิ่นเดี๋ยวบอก
เออ
ขอเซาเพิ่น
อ่าอธิษฐานจะโยม
พี่ครับ ไอไอเนี้ยขอขอเช่าหรือยืมก็ได้ไปขายเสื้อโอ้ยไปขายวางขายเสื้อตรงเนี้ยครับ
ต่อบุญต่อแม่มา
วางขายเสื้อตรงนี้ได้ไหมครับไม่นานหรอกครับ
สองชั่วโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวอาตมามีเวลาเรียกอยู่สักครึ่งชั่วโมงเนี่ยอาตมาทิ้งไปแล้วก็เดี๋ยว
ตัวเนี้ย ได้นะครับ ครับขอบคุณครับอ่ะ
โฆษกประจ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ำที่มาทำหน้าที่อยู่ทุก
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะไป
ค่ำคืนก็จะได้สานต่อจากอาตมาภาพอาตมาภาพมาเป็นเชิญชวนในฐานะเป็นพระ อ่าท่านโยมอย่าเลยละในการสร้างบุญสร้างกุศลนะต่อบุญต่อแบงค์ต่อให้สวยไปจนถึงดาวดึงส์เลยโยม นะ ได้เลยได้เลยมา
ไป
ไอ้หนู อ่ามากับแม่มากับหลานมากับยายย่ายายเนาะเอออธิษฐานเนาะเราทุกเรา
คือไอ้นี่ให้ไอ้เป้าไอ้นี่ไหม
อธิษฐาน สุขภาพแข็งแรง ใครรับใครอยากได้อั่งเปาสองร้อยติด ติดพระป่าสองร้อยรับไปเลยอั่งเปาหนึ่งซอง หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเปิดมาหลายวันแล้ว นะอั่งเปาแจกมาหลายวันแล้วคืนนี้คืนสุดท้ายระวังรถเข้าด้วย แล้วกำลังแจกข้าว
สวัสดีครับ
มีอะไรสด สาธุสาธุปฏิทิตาตานั่งนั่งย่อมจะยังประโยชน์
อ่าครับ นี่นะครับบรรยากาศ เตรียมพร้อมนะครับ ผู้ใหญ่ได้เสือนะครับเด้อมานะครับพี่น้องเอ้ยหน้าเวทีกับพร้อมแล้วครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับ ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ